พร้อมไหมคะ น้องแบงค์
อ่ะห้าสี่สามสองแบงค์
อ่าแบงค์คะ
ครับ
แบรนด์ ambassador วันนี้ครับ
รีบอก
ครับผม
เป็นไงบ้างครับ
ก็ดีใจมากๆครับผมที่ได้มาในวันนี้เราได้มาร่วมเปิด shop ใหม่ของทาง Reebok ที่เขา renovate นะฮะซึ่งผมรู้สึกว่า ตั้งแต่เราได้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Reebok เนี่ยทำให้เราได้เห็นอุปกรณ์ต่างๆของเขาไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือว่าแม้แต่รองเท้าที่เขาตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของเรามากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ training หรือว่าการ running หรือว่าเป็นไลฟ์สไตล์ที่สามารถเอามาใส่ในชีวิตประจำวันในชีวิตปกติได้อะไรเงี้ยครับเราก็รู้สึกชอบมากๆครับ
เห็นแบงค์ เห็นแบงค์เองก็บอกว่าลองใส่เกือบทุกรุ่นเลย
ใช่ครับผมเพราะว่าก่อนที่เราจะมา โปรโมทสินค้าเราก็ควรที่จะต้องรู้ detail ของแต่ละอย่างก่อนซึ่งเรารู้สึกว่าเออรองเท้าของทาง Reebok เนี่ยตอบโจทย์การใช้ชีวิตเรามากเพราะว่าเราทั้งชอบวิ่งชอบออกกำลังกายแล้วก็ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตอย่างเช่นรุ่นClub C 85 Vintage เนี่ยก็คือสามารถใส่ไปต่างประเทศได้ตลอดแล้วก็ใส่เข้ากับ match กับชุดได้ง่ายมากๆครับ
เห็นแบงค์บอกว่าชอบรุ่นนี้เป็นพิเศษด้วย
ใช่ครับใส่บ่อยมากใส่จนตอนนี้ต้องมาซื้อเพิ่มแล้วครับผม
มันสบายยังไงบ้างคะเวลาเราใส่ไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเลือกหยิบคู่นี้เป็นพิเศษเนาะ
คือข้างในมันนิ่มครับผมและอีกอย่างที่ผมชอบมากคือมันสามารถ match กับชุดเราได้ทุกรูปแบบไม่ว่าเราจะใส่เป็นกางเกงผ้ากางเกงยีนหรือแม้แต่กางเกงขาสั้นก็สามารถ match ได้ผมก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นอะไรที่มินิมอลมากๆและสามารถให้เราแต่งตัวได้อย่างสนุกครับ
ให้แบงค์ฝากหน่อยค่ะ
ครับผมก็อยากจะฝากนะครับกับทาง Reebok ซึ่งตอนนี้นะฮะก็มีรุ่นใหม่เข้ามาที่สาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับใครที่แวะเวียนไปแวะเวียนมาก็มาที่ store ของ Reebok ได้นะครับผม
ค่ะแบงค์คะหนังหน่อยค่ะ
ครับ
หนังของเรา
ALIVE เป็นยังไงบ้างเอ่ยเข้าแล้ว
ครับ
ก็ตามดูกระแสอยู่เรื่อยๆเลยครับก็รู้สึกว่าก็มีทั้งคนชอบแล้วก็คนไม่ชอบอะไรเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันเป็นปกติของหนังอยู่แล้วแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราทำหน้าที่การเป็นนักแสดงได้อย่างเต็มที่ที่สุดแล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่มีอะไรเสียดายกับการที่เราแสดงหนังเรื่องนี้ไปแล้วครับ
แต่หลายคนก็ชมการแสดงของแบงค์เรื่องนี้มาก
ดีใจครับผมที่หลายๆคนชอบแล้วก็คือทีมนักแสดงทีมงานทุกคนเราเต็มที่กับหนังเรื่องนี้มากฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราได้ทำ part เราได้รับผิดชอบ part ที่มันเป็น part หลักของเราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ดีใจครับ
มันคุ้มค่าที่เราลงทุนลงแรงแบบเหนื่อยกับเรื่องนี้ลดน้ำหนักไปเลยไหมคะพอได้เห็นแบบว่าคำชมจากคนดูอะไรเงี้ย
อืม มันก็คุ้มนะครับเพราะว่าพอผมไปถาม feedback หลายๆคนมาว่าเอ้ยเต๋อในภาพยนตร์กับตัวเราเนี่ยเหมือนกันไหมซึ่งแต่ละคนก็จะบอกว่าแตกต่างกันมากแม้แต่พิมพ์เองที่แบบว่า อยู่ใกล้ชิดกับเรามากที่สุดในช่วงเวลานั้นอะไรเงี้ยเขาก็ยังรู้สึกว่า ภายในภาพยนตร์กับตัวจริงของเรามันแตกต่างกันมากๆเลยครับผม
พิมพ์เขาว่าไงบ้างคะกับ character เต๋อเนี่ย
เขาก็บอกว่าแบบ เออไม่คิดเลยว่า จะสามารถแสดงออกมาได้ต่างจากตัวจริงขนาดนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเห็นทุก process ของเราไม่ว่าจะเป็นตอนที่เราแบบตัดผมตอนที่เราลดน้ำหนักอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเออเซอร์ไพรส์เหมือนกันกับการที่เราได้มาเห็นเรา ได้มาเห็นเต๋อในจอภาพยนตร์ครับผม
เขาดูเรียบร้อยแล้วคือตอนนี้
ดูครับมาดูวันรอบสื่อเลยใช่
คือกระแสหนังไทยมาแรงหลายเรื่อง
ครับผม
เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่แบบมาแรงเรารู้สึกยังไงบ้าง
ใช่ คือตอนนี้ผมรู้สึกว่าดีใจมากๆที่กระแสหนังไทยของเรามีหลากหลายรสชาติให้ผู้ชมได้เลือกเสพมากๆ ไม่ว่าจะเป็นหนังผี หรือว่าหนังเกี่ยวกับเพื่อนมิตรภาพ หรือว่าหนังเกี่ยวกับชีวิตอะไรเงี้ย ซึ่งผมรู้สึกว่า ก็ Red Life ก็เป็นอีก choice หนึ่งที่จะให้ผู้คนได้เห็นอีกเฉดหนึ่งของภาพยนตร์เหมือนกันครับ ก็รู้สึกดีใจที่หนังเราได้เข้าช่วงนี้ได้เป็น option ให้กับคนดูได้เลือกดูว่ามันมีหนังหลากหลายรูปแบบนะให้เราได้เข้ามาดูในโรงภาพยนตร์กันครับ
แบงค์เห็นเราบอกว่า
มีคนไม่ชอบ
คนไม่ชอบด้วยแสดงว่าเราก็มีเข้าไปอ่านคอมเมนต์ที่แบบคนไม่ได้อินอะไร
ใช่ อ่านตลอดเลยครับผมนั่งไถ Twitter ไถ Facebook ดูแฮชแท็กของ Red Life เพราะว่าเราอยากจะเอา สิ่งที่ เป็นคอมเมนต์ของคนดูมาพัฒนาต่อในผลงานของเราในอนาคตอะไรเงี้ยครับ
ส่วนตัวพอเราได้อ่านคอมเมนต์ดราม่าอย่างเงี้ยเรามีนอยบ้างไหมแบบ fail บ้างไหมเออ
เออแบบที่เขาไม่ชอบหรืออะไร
จริงๆไม่มีหน่อยเลยครับเพราะว่ามันเอาจริงๆถ้าเกิดให้เปรียบเทียบกับหนังมันก็เป็นเหมือนกับกาแฟอะไรเงี้ยซึ่งคนที่เลือกที่จะมาดื่มกาแฟหรือว่าเลือกที่เข้ามาชมหนังก็จะมีแบบว่า เขาเรียกว่าอะไร type ของการชอบความชอบที่แตกต่างกันออกไปซึ่งเราก็ยอมรับตรงนี้ได้อยู่แล้วเพราะว่ามันไม่ใช่หนังที่จะถูกจริตกับทุกๆคนอยู่แล้วตั้งแต่แรกที่เราเลือกรับเรื่องนี้อะไรเงี้ยครับซึ่งเราก็เก็บคำคอมเมนต์มาพัฒนาตัวเราต่อไปเรื่อยแล้วก็มาดูว่าเอ้ยถ้าเกิดว่ามันมีผลงานต่อไปเราควรที่จะปรับแก้ acting ของเราตรงไหนไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
มีคอมเมนต์
คอมเมนต์
ไหนที่เราอ่านแล้วรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะดาว
เออมันแบบ
ไม่มีเลยครับคือผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราคิดไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าคอมเมนต์จะออกมาในรูปแบบนี้
คือเราก็ทำใจไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนาะเพราะว่าด้วยตัวหนังเอง
ใช่ ใช่คือต้องยอมรับเลยว่าหนังมันเป็นหนังที่สะท้อนสังคมพาทุกคนเนี่ยเข้าไปดูเกี่ยวกับอีกมุมหนึ่งของกรุงเทพมหานครแล้วกันซึ่ง
เรียกว่าเป็นโซนด้านมืดของ
ใช่ ซึ่งความชอบหรือว่าความไม่ชอบเนี่ยมันก็เป็นสิทธิของคนดูอยู่แล้วเราไม่เก็บเรื่องนี้มานอยอยู่แล้วครับซึ่ง แค่เขาชมการแสดงของนักแสดงหรือว่าการ เรื่องราวที่เราต้องการจะสื่อไปเราก็ดีใจมากๆแล้ว
อะไรอย่างที่เราชอบเป็นพิเศษเหรอคะมีไหมคะแบบที่เขาเข้ามาชมเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดชอบเป็นพิเศษก็เขาก็จะบอกว่าเออแบงค์เล่นไม่เหมือนแบงค์เลยอะไรเงี้ยครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราตั้งใจไว้อยู่แล้วเราไม่อยากจะทำให้ character ของเต๋อออกมาที่แบบออกมาแล้วมันเหมือนกับตัวตนเราซึ่งเรามั่นใจมากๆว่า character ของเต๋อเนี่ยมันแตกต่างกับแบงค์ธิติอย่างสิ้นเชิงเลยครับเรื่องนี้
เหมือนเราก็น้อมรับความวิจารณ์ความคิด
คำวิจารณ์
ใช่ใช่ครับ
กับตัวเลขล่ะแบงค์หลายเรื่องตอนนี้มันกำลังมาเนาะหนังอะไรก็ทะลุหลักโอ้หลาย
ครับ อืม ครับ
เราคาดหวังไหมคะกับ
ร้อยล้านเกือบหมดเลยเราหวัง
ราย
คาดหวัง
ยังไงครับแบงค์เรื่องรายได้
ได้
คาดหวังกับรายได้ไหมคือเราอาจจะไม่ได้คาดหวังว่ามันจะสูงเพราะว่ามันอย่างที่ผมบอกไปว่าเรารู้อยู่แล้วว่าหนังเราจะมาใน potential ไหนของภาพยนตร์หรือว่าของกระแสหนังในตอนนี้อะไรเงี้ยครับแต่ว่าเท่าที่เราได้เห็นเราแค่ต้องการให้คนเนี่ย มีโอกาสเข้าไปดูหนังเราให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่เรา uncontrol แล้วเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะบอกเอ้ยเธอไปดูเธออะไรอย่างเงี้ยมันก็อยู่ที่ความชอบของเขาว่าเขาอยากจะไปดูหนังของเราจริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับซึ่ง ถ้าครับ
แบงค์ เรากลัวไหมแบบว่าเพราะว่าหนังที่เข้าลงตอนเนี้ยก็จะเป็นพวกหนังสยองขวัญหนังผีอะไรเงี้ยกระแสดีแล้วพอเป็นหนังของเราเข้าไป
อืม
ของเรามันนอกกระแสเนาะ
อะไรเงี้ยเออเรากลัวไหมมันจะแบบกระแสมันจะ
อืม
drop ลงอะไรเงี้ย
ถามว่ากลัวไหมผมว่าผมดีใจมากกว่าเพราะว่าหนังเราก็จะเป็นอีก option หนึ่งให้ผู้คนเนี่ยได้เลือกดูอะครับหมายถึงว่าเราก็คงจะเบื่อเนาะสมมติว่าเราไปโรงหนังแล้วเอ้ยหนังผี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 เงี้ยการที่มีหนังแนวอื่นมาให้เราได้เลือกชมมันก็เป็นอะไรที่มีสีสันแล้วก็ช่วย
ได้เลือก
support วงการหนังไทยให้มันก้าวขึ้นไปได้อีกครับผมว่าตรงนี้มันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะกับการที่เราจะช่วยกันแบบผลักดันหนังไทยของเรา
งั้นอยากให้แบงค์เชิญชวนค่ะใครที่ยังไม่ได้
ครับ
เออไม่ดูมาดู
ดูเลยอย่างเงี้ยเออ
ครับใครที่ยังไม่ดูเรื่อง Red Life นะครับก็เรียนเชิญครับตอนนี้ยังอยู่ในโรงอยู่นะครับเพราะว่าเพิ่งเข้าไปเองครับผมก็ยังไงก็ลองดูครับลองเปิดใจดูกับหนังที่อาจจะ เป็นหนังที่เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันในประเทศไทยแล้วก็ผมเชื่อว่าแต่ละคนจะได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งของตัวชีวิตของความรักของกรุงเทพมหานครจะได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งกับหนังเรื่อง Red Life ครับผม
โอเค
อ่าขอได้หลายร้อยล้าน
ค่ะ
สาธุครับ
ทีนี้มันจะไปดราม่าอีกเดี๋ยว
เดี๋ยวมา ดูตัวอย่างมาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาส แต่แบงค์หอมมากอะไรเรื่อง